คาทาบูชาเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่เทพผูค้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์สวดขอให้ท่านคุม้มครองรอดพ้นจากอันตรายทั้งพวงและอธิษฐานขอความเป็นสิริมงคลอำนาจบารมีโภครัพั์รวมถึงมงคลทั้งพวงนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคะวะโตอะราหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะราหะโตสัมมาสัมพุทธะปุไดมังทิสังทัตตะโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัพธันหมานะอัฏัางสุสทาโสทิงเกโรนตุโนปุริมังทิสังท,ทัตตะรโธทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเนะรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพธันหมานะ อัทังสุสทาสถิงกะโรนตุโนปุริมังทิสังทตระรโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจชิเมนะรูปะโโกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพทันหะมานะอัทัางสุสทาสถิงกะโรนตุโน ปุริมังทิสังทัตตะรโถทัทกขิเนนวิรุณหโกปัจชิเมนะรูปโขกุเวโรอุต,ตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพธันหมานะอัททังสุสทาสถิงกะโรนตุโนปุริมังทิสังทัตตะรโท ทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะรูปคโคกุเวโรอุต,ตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพธันหมานะอัฏฐังสุสทาสทิงกะโรนตุโนปุริมังทิสังทัตตะรโถท,ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะรูปโคกุเวโรอุตร,รังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพทันหะมานะอทังสุสทาสถิงกะโรนตุโนปุริมังทิสังทัตตารโธทักกิเนนะวิรุณหโกปัจชิเมนะรูปโค กุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพทันหะมานะอัทถังสุสทาสดิ้งกะโรนตุโนปุริมังทิสังทัตตะรโถทักขินเนนวิรุณหโกปัจฉิเมณรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสัมันตาจตุโรทิสาทัพทันหมานะอัดทงสุสทาสถทิงกะโรนตุโนปุริมังทิสังทัตตารโถทัทกขิเนนวิรุณหโกปัจชิเมณรูปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัพทันหะมานะอัทังสุสทาสถิงกะโรนตุโน